สวัสดีครับฟ้าใสฟาร์มเชอรี่สีทองชัยนาทนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ วันสงกรานต์นะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย14 15หรือ14จะให้ดูอะไรบางอย่างนะครับ เพราะว่า ดูในบ่อเนี่ย บ่อนี้ก็7-8 วันแล้วครับยังไม่ได้ถ่ายน้ำนะครับ จะให้ดูนะครับนี่ โน่นมีคางคกลงไปตัวหนึ่งนะครับ ให้ดูสีของน้ำนะครับ สีของน้ำเนี่ยลักษณะออกเป็นสีแดงน้ำตาลเลยนะบ่อเนี่ย สังเกตดูนะว่ามันเป็นสีแดงกับสีน้ำตาล แล้วก็ ดมดูกลิ่นก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ก็ น่าแปลกใจ อันนี้ก็มาดูอีกบ่อหนึ่งบ่อนี้สีเขียวปัดเลยนะ สีเขียวปัดเลยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ สังเกตดูบ่อนี้ผมไม่ได้ใส่อะไรไปเลยนะ สีเขียวปึ๊ดเลยนะครับ แต่มาดูบ่อนี้นะครับ ผมเอาจุลินทรีย์เรียกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอะนะครับ สีส้มๆนะครับ ใส่ลงไป พอใส่ลงไปรู้สึกว่า น้ำมันดีนะ น้ำมันใช้ได้เดี๋ยวถ้าไปเทียบกับบ่ออื่นๆ บ่ออื่นนี่ดำหมดนะครับ อันนี้บ่อนี้ก็เพิ่งจะถ่ายน้ำไปได้ไม่กี่วัน 2-3 วันได้มั้ง น้ำก็เป็นสีปกติของเขาแหละนะครับ เนี่ยเอามะละกอให้กิน ก็อยากจะบอกว่าถ้าเราเลี้ยงบ่อแบบเนี้ย น่าสนใจเพราะว่าเดี๋ยวต้องใส่จุลินทรีย์แล้ว เพราะว่ามันจะช่วยให้เรายืดระยะเวลาการถ่ายน้ำไปได้อีกนะครับ มันก็ทำให้เราประหยัดน้ำนะครับ นี่หอยเดี๋ยวก็ต้องคัดตัวไหนตัวใหญ่แล้วก็คัดไปไว้บ่อใหญ่กว่านี้ ครับ ก็ฝากไว้นะครับเล็กน้อยเพราะว่าดูแล้ว ใช้ได้เพราะสีดูออกแดงๆเป็นสีของพวกจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาซื้อมานะครับ เพราะว่าทำเองได้เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ทดลอง ก็เล็กน้อยครับ จากฟ้าใสฟาร์มเชอรี่สีทองชัยนาทนะครับ นี่ครับ